ปั่นสุขริมอ่างพระสังที่บางพระนะครับ ตอนนี้6 นาฬิกากับ 12 นาที สวัสดีครับท่านฟอร์เหมือ โชเฟอร์รถตู้คันขาวเมื่อสักครู่ ลุงครับสวัสดีครับลุงพรุ่งนี้ปั่นออกเหมือนเดิมออกกำลังกายเหมือนเดิม พรุ่งนี้วันพ่อ 5 ธันวาคม นะครับเราก็ยัง อาศัยช่วงเวลาช่วงเช้า ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพก่อนที่จะ ไป ทำพิธีใน วันพ่อ 5 ธันวาคมนะครับ อันนี้คือ จุดรวมพลคนรักปั่นตี 5
นางฟ้าสุกัญญา ภรรยาหมอตีเข็มใหญ่ เข็มเล็กไม่ได้
ถ้าอยู่ใกล้เธอต้องบอกว่าหมอตีนี่เข็มใหญ่ไว้ก่อน แล้วเธอจะไม่มีเคือง เพราะว่าเธอ confirm แล้วหลายรอบ <laughs> นางฟ้าสุกัญญา ภรรยายอดกตัญญูของหมอตีเข็มใหญ่ อยู่ใกล้เธอต้องบอกว่าหมอตีเข็มใหญ่ แล้วเราจะปลอดภัยเธอไม่มีเคือง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะเข้าบ้านแล้วนะไปแตะกับ สามีแล้วนะครับสามีเลี้ยงหมาอยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวก็จะได้ไปแตะมือกันแล้วนะครับ <laughs> ของเราอีก4 กิโลเข้าบ้านเข้าบ้าน